สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้เรามีวิธีและเคล็ดลับดีๆในการล้างกระทะมาฝากกันค่ะ นี่คือร่องรอยของการทอดแหนมหมูของเรานะคะ มันก็จะติดกระทะแบบนี้ใช่ไหมคะ ปกติแล้วถ้าเราไม่มีเคล็ดลับหรือวิธีในการขัดเนี่ยก็ต้องใช้แรงแล้วก็ใช้เวลามาก แช่น้ำไว้ธรรมดาเนี่ยก็ไม่ค่อยออกนะคะ แต่วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆมาบอกค่ะว่าทำยังไงไม่ให้เปลืองแรงในการขัดแล้วก็ออกมาง่ายมากๆเลยค่ะ วิธีง่ายๆในการล้างกระทะของเรานะคะ นั่นก็คือเบกกิ้งโซดาค่ะ ให้เรานะคะนำเบกกิ้งโซดา2ช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปในกระทะแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่น้ำยาล้างจานค่ะ เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า เวลาเราใส่น้ำเปล่าเนี่ยให้เราใส่เทลงไปแค่ขอบนะ ตรงที่เขาเลอะๆนะ เนี่ยค่ะ ให้พอดีกับขอบเลย จากนั้นก็ ตั้งไฟค่ะ จุดไฟไฟกลางหรือไฟแรงก็ได้ นะคะ ให้ ตัวน้ำนะคะเนี่ยเดือดนะคะ แล้วก็ร้อนแค่นั้นเองค่ะ เริ่มร้อนหรือเขามีฟองแบบนี้ก็ให้เราลดเป็นไฟอ่อนเลยนะคะ แล้วก็ต้มเขาไปเรื่อยๆ ระหว่างนี้ก็ให้ใช้ช้อนนะคะ ค่อยๆคนเช็คดู เพราะว่าเราจะไม่เห็นเนาะนี่ เวลาเราคนลงไปนะคะ ปกติเขาก็จะติดเนาะ นี่เริ่มไม่ติดแล้วค่ะ นี่ก็ใช้ช้อนคนเบาๆ แบบนี้ ใช้เวลาต้มไม่นานค่ะ แป๊บเดียวเองแค่น้ำเขาเริ่มร้อนประมาณสัก 2-3 นาที เขาก็เริ่มหลุดออกมาแล้วค่ะ นี่เราก็จะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จะเห็นได้ว่าเวลาเราใช้ช้อนคนขอบๆเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยมีตัวเศษแล้วนะคะ นี่ก็หลุดออกมาหมดแล้ว จะเหลือแต่ด้านล่างที่ค่อนข้างจะติดแน่นนะคะ นี่ก็ยังเป็นเล็กๆอยู่ นี่ค่ะ ก็ใช้ช้อนคนเบาๆแบบนี้ การคนเนี่ยก็จะช่วยทำให้ตัวฟองนะคะ ไม่ล้นออกมาด้วยค่ะ หลังจากที่เราต้มมาได้สักประมาณ 2-3 นาทีนะคะ ด้านล่างเขาก็เริ่มมีเล็กน้อยค่ะเนี่ยค่ะ ส่วนมากก็จะหลุดออกไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะพอแล้วค่ะ ก็จะปิดไฟนะคะ แล้วก็ยกลงค่ะ แล้วก็นำตัวกระทะของเราเนี่ยไปล้างในน้ำสะอาดนะคะ ก็คือล้างปกติเลย นี่ค่ะทุกคน เวลาเทออกนี่หลุดค่ะ หลุดไม่เหลือเลย ง่ายมากๆนะคะ แต่ระวังร้อนด้วยเพราะว่า ยังร้อนๆอยู่เลย นี่ค่ะ เวลาเราขัดนะคะ ก็ใช้ฟองน้ำขัดธรรมดาเลย ขอใช้มือเดียวก่อนนะ เพราะว่าหูมันร้อนมากค่ะ นี่เป็นไงคะ ขัดง่ายออกง่ายมากๆเลย นี่ใส่กริปเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะใช้ฝอยขัด เพราะตรงขอบๆอ่ะ เวลาเขาเดือดขึ้นมานะคะ เขาก็จะเป็นรอยดำๆเนาะ นี่ก็จะใช้ตัวฝอยขัดเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ตัวคราบดำๆออก ไม่ใช่คราบจากการทอดนะคะ จะเป็นคราบจากตัวเราที่เราต้มนะคะ ก็จะเป็นพวกตัวเบกกิ้งโซดาอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็จะเป็นคราบดำๆนะคะ ก็ให้เรานะใช้ฝอยขัดหม้อขัดออกเบาๆแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดอีกรอบหนึ่งค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กระทะของเราแค่นี้ก็เงาวับแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับดีๆที่เรานำมาฝากกันนะคะสำหรับคนที่ทำกับข้าวนะคะ แล้วทอดอะไรหรือติดกระทะแบบนี้หรือใครจะทานหมูกระทะน้ำติดมากอย่างนี้แน่นอน ลองใช้สูตรนี้ดูนะคะ เป็นวิธีที่ดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ